สวัสดีค่ะโบเมลดาค่ะ วันนี้เราจะมา ทำอะไรนะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกระเป๋านะคะว่า in my bag ของโบมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือกระเป๋าที่โบหิ้วมาวันนี้ค่ะ เป็นน้องใบเล็กๆกรุบกริบ โทรศัพท์หนึ่ง เจลล้างมือ แล้วก็ทิชชู่เปียกสายชาร์จ ที่ยาวมาก ลิปสติกเหรอคะมันเรียกว่าลิปกลอสแล้วก็ลิปมัน เพราะเป็นคนปากแห้งง่าย ต่อไปค่ะ แป้งฝุ่นค่ะ เพราะว่าเป็นคนแบบ T-zone ชอบมัน ก็เลยแบบ touch up เองไปเลย ยาแต้มสิวค่ะ ผิวแพ้ง่ายก็จะชอบมีไอ้นู่นนี่นั่นมาแบบเป็นน้องปูดๆขึ้นมา มันไม่แสบเพราะมันไม่มีแอลกอฮอล์ก็เลยแบบโอเค แล้วก็เวลาแต่งหน้าไม่เป็นขุยด้วยไง แล้วก็น้ำยาหยอดตา เพราะว่าชอบมีฝุ่นเข้าตา แล้วก็จะชอบจาม อันนี้ก็เคลียร์ดี ทุกคนจะคิดว่าเป็นน้ำหอม แต่จริงๆอะโบพกน้ำหอมขวดใหญ่ แต่ว่าเอาไว้ในรถแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็มี accessory ค่ะ กำไลแหวน และสร้อยคอ บางคนชอบ accessory มาก ชอบมากจนแบบทุกวันนี้คือแม่ก็บ่น เพราะว่าชอบซื้อ บอแบแหละ เยอะอยู่นะกระเป๋าใบเล็กนี่ เป็นอีลูกช่างขนอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาไปกองก็จะมีกระเป๋าที่เป็นเสบียงขนมน้ำต่างๆ เพราะเป็นคนกินน้ำน้อยแม่ก็จะกำหนดว่าวันนี้ต้องกินให้หมดนะขวดเนี่ย เพราะเราไปเข้าไร่มันจะไม่มีเซเว่น เราต้องซื้อขนมไปตุนกันไว้ก่อน แล้วก็กระเป๋าบทมันใหญ่มันอยู่ในรถ บทมันก็แบบขนาดกระดาษ A3 เงี้ยแล้วก็มีทั้งหมด 20 กว่าตอนนี้แล้วก็ใส่มาทีเดียวเผื่อใครขาดเกินก็จะขอยืมได้ มีกล่องดินสอมีอะไรเงี้ยไปครบเหมือนจะไปเรียนเงี้ยค่ะ หนูชอบดูจิวเวลรี่มาก ชอบแบบไปดูใน Instagram ว่าดีไซน์ตอนนี้เป็นอะไรยังไง ก็คือแม่ก็คือบ่น <laughs> ก็เลยบอกแม่โบทำงาน เวลามองแล้วมันก็มีความสุขอะไรเงี้ย เคยคิดจะทำค่ะ แต่ว่าเป็นคนดวงคือไม่ถูกกับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าผู้หญิงจิวเวลรี่อะไรอย่างงี้ได้ จะไม่ค่อยขึ้น แต่ซื้อได้ค่ะ ใช่ขึ้น แม่อารมณ์ขึ้นเลย